มาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง 6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง ก็ยาวนานจริงๆ ถามว่าได้นอนหรือยัง ไปแอบงีบมาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ แต่ก็ต้องออกมาถ่ายรูปแล้วก็ช่วยพี่ๆเขาถ่ายของ แต่เรื่องที่ตื่นเต้นมากกว่านั้น ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าเวที วงที่ปลื้มและปลาบปลื้มที่สุดคือมาลีฮวนน่า พอรู้ว่าจะขึ้นเวทีวิ่งมาเลยค่ะ ไม่คิดชีวิตเลย คือเป็นวงที่เฝ้ารอตั้งแต่รู้ว่าจะได้มาคอนเสิร์ตนี้แล้วเรารู้ว่าเขาขึ้นนะคะ ชอบมากแล้วเมื่อกี้เขาร้องไปหนึ่งเพลงแล้วเป็นเพลงเขเรือก็พอ ฟินมากค่ะ บรรยากาศตอนนี้จะให้ดูบรรยากาศว่า อากาศหนาวนะครับ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 21 องศา 21 องศานี่เย็นมากควันพูดควันออกปากอะค่ะ ดูตาดิเหลืองว่ะ ก็บรรยากาศ ทุกคนก็ เหมือนเต้นเต้นแข่งความหนาว ดูจาก ดูเท่าที่ดูนะคะเขาก็จะมีเป็นแบบมีเป็นธงเป็นสัญลักษณ์ของเขาอะค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นธรรมเนียมของเขาหรือเปล่านะแต่ว่าเห็นเขาโบกมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วอะค่ะ ก็จะมีเป็นรูปสัญลักษณ์กีตาร์รูปสัตว์ต่างๆอะค่ะอาจจะเกี่ยวกับอุทยานหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอชมศิลปินในดวงใจก่อนนะคะ มาลีฮวนน่าค่ะ
เกิดสับสน